สวนผักค่ะ
อิหยังเกาะแม่
ผัวจะไปทำงานค่ะ
หา
เอาสิไปก่อนมึงอีกเรื่อย
สวัสดีครับพี่น้อง
อืมเขาเห็นบัตรกำลังเขาจะได้ไปก่อนลอย
ไปก็ไปสิคะดีใจด้วยสิได้ไปเฮ็ดงานแล้ว
สบายดีพี่น้อง ไปไปไปนั่นแหละ
โน่ก็สิไปบ่
ไปลงแข่งหาลงคาสอนแล้วพอได้โหลดเรือล่าง
โอ้ยตายตาย บักอ้วน
เรือโหลดเรือล่างครับ
เดี๋ยวสิถามรายละเอียดซะก่อน
บักอ้วน
ว่ามันเหตุได้เหตุผ่านบอกบักโน่นี่บักหลังนี่อายุมันหอดมันได้
อืม
บอบบักโน่นะมันต้องใส่หยังอีกแน่มันบ่มีได้ขาดหยังบอพอซัมมโนครัวมันกับบไดมีหูนะก็ต้องไปถ่ายรูปตัวนี้ต้อง
แม่ สิเฮ็ดบัตรบ่เฮ็ดบัตรก็ต้องถ่ายรูปติดบัตรไปติดอยู่พู้นแหล้วเมืองพู้นแหล้ว
เออถ่ายรูปติดอยู่นะ บัตรติดชมโนนะ
ป้าดตัวมาจากเกาหลีกับบ่มาใกล้มาทัดเนาะกูนายเด้
อ่า
โอ้ย ต้องติดรูปแล้วก็ไปจ้ำกาอยู่
เออ โนโน่นั่น ถ่ายรูปติดอันนี้ถ่ายรูปติดบัตร
บขส. ว่าเขาสิไปเฮ็ดงานมันก็บ่อยากไปเฮ็ดงานบ่อ้วน
บัตรประจำตัวบ่ได้เฮ็ดบ่อยู่เมืองเฮาอยู่เมือง
ฮะ
ยังเห็นบ่ทันได้
เออ มันประทันเปลี่ยนเลยเนาะ
เห็นว่าเขาสิไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนี่
ยังเลยสิบแปดสิบแปดจะเฮ็ดบัตรประจำตัวได้
ไปแล้ว
โอ้ย
บางอ้วนน่ะอยู่น้ำพออยู่น้ำครอบครัว
สิบแปดใช่ไหมมันสามารถเฮ็ดบัตรประจำตัวได้แล้วสิบห้าปีนะ
อ่า
อ้วนเอ้ยปูนขึ้นไปนั่งปู
สิบสี่ได้ร้อยยันชมโนนะ
มโนสิบสี่บ่
อ้วนขึ้นไปนั่งปูลูก
อ่า สิบสี่
ไป
สิบสี่ก็ยังเฮ็ดบ่ได้
อืมบ่ได้นะสิบสี่
ขึ้นไปยังเห็นบ่ได้นะ
เกิดปีหยังวะ
อันบัตรประจำตัวได้เฮ็ดบ่ได้มันสิบสี่ตัวโน
ยังยังเห็นบ่ทันได้
เออ
แต
บางอ้วนก็เตรี่ยมแรงกระแทกมึงก็ได้
แต่เฮ็ดบัตรพาสปอร์ตได้เนาะ
เตรียมรับแรงกระแทกเพราะว่า
อุชิดา
เออ เพราะว่ากูด่าอะไรกันกำลังด่าห้องกูน่ะกะสิเป็นคูณสาม
อันนี้มันจอนกับบนเดียวได้
คูณสาม
แม่นกะสิโฮมเขามึงผู้เดียว
ด่าเนาะ บางเทียังว่าด่าผู้ด่าผู้บัดนี้จอนจะบัดนี้มันจะกินดูแล้ว
ไม่ใช่บักหนู
บักหลังกูก็บ่ได้ด่าบักโหนกกูก็บ่ได้ด่าแล้วกูก็สิด่ามึงผู้เดียวบัดนี้
ใช่มึงบ่หนู
จอดกับบนเดียว
คูณสามแม่
นั่นแหละจะว่า
อืม
ถ้าสมมติว่าน้ำหวยกันสามหวยลงบ่อนเดียวมันก็แห้งเนี่ยนะ
อืมกะสิแห้งแน่
อืม
เส้นสื่อตัวเองเป็นอยู่บ่
เออเป็นเขียนชื่อตัวเอง
เออ
ร้านไปเฮ็ดบัตรนั่น
เขียนว่าโตโน่ซื่อๆ
เป็น
เจ้าซุมเจ้าบ่ได้ไปนำที่ใดบ่
ไปไทย
ไม่ใช่หนูสื่อมึงเนี่ย
เวลาไปเส้นนะเขียนว่าโตโน่ซื่อๆกับพ่อเข้าใจแล้ว
ต้อง
อยู่นี่ใช่ว่าสื่อมันคือบ่
บ่เกี่ยวแต่
ไปเส้น
เห็นวะ
ทางเขาเฮ็ดบัตร
อยู่ไซกับ ไปเส้นอยู่ไซกับเส้นแบบนั้น
แต่บ่ถูกข่อยไปเฮ็ดนะ
แล้วนี่บ่นี่
บางหลังมึงสื่ออย่าง
ตัวหนู
สิบวันนี้
น่ะมันบ่ได้สื่อล่างเด้ออีแม่เอ้ย
อันชื่อในชามโนนั่นล่ะ
ซื้อยังก็
อืม
ซื้อได้ได้ก็
บัดนี้บอก
ต่อไปนี้
อืม
ถ้าปานนี้
หนูนี่
เห็นบอก
เอาเอาเอาชื่อในชามโน
อืม สิไปถามหาผัวชาวหลังทางหลังบ่มีทางว่ามันสิหาเห็น
แม่นบ่
ซื้อซื้อมึงได้ได้บัดนี้
โอ้
ได้ปึ้มนี่บัด
มันก็อ่านเอาเองกว่าอ้วน มันก็อ่านได้อยู่มั้งเนาะหืม
ชื่อแท้เนี่ยนะ
ท้าวตูนู
เออแต่ชื่อแท้
ชื่อโตโน่คือเก่านะเขาบ่ได้ชื่อ
ท้าวตูนู ซื้อนั่น ซื้อ
เอาชื่อจริงโลด
ดีๆเด้อสมโนนะ
ชื่อแต่เขาโรงเรียน
ซื้อซื้อซื้อในปึ้มมันนะท้าวตูนู
ก็ชื่อมันเรียกกับโตโน่คือเก่า
ชื่อแต่เข้าโรงเรียนพู้นแหละชื่อเรา
อัน
ตั้งชื่อเฟซน่ะจักมันตั้งได้ใด
อืม
สิไปอยู่แถวใดก็ล่าง
ใส่ตัวโน
โคราชปากช่อง
สระอูตัวโนโน
โอ้แถวโคราช คุณป้าถามว่าสิไปอยู่แถวใดว่าซั่น
เฮาน่ะ
อยู่โค
อยู่แถว
38
ที่โคราชครับคุณป้าครับ
อยู่ที่โคราชแต่ก็ระวังเด้อ ระวังเอาหั้นแหละ
ตำรวจร้ายเลย
ระวัง
จะไปสลิดแสล
เดี๋ยวสิบอกหลังไมค์ดอก
ยังแถวนาตูนี่เราตรวจ
มันก็สิมีผู้หวังดีผู้บ่หวังดีเนาะ
นี่แหละจังจะไปพากันสลิดแสลไปบ่
อื
ตีเล่นตีจัก
ม เดี๋ยวเราสิเว้ากันหลังไมค์ตัวนี้เนาะ
บ่แม่นบ้านเฮาเด้อเว้ย
ให้มันหนีออกจากยา
ล่าสุดค่ะ
ที่แน่ๆก็บักล่างนั่น
แม่นแม่ก็
แม่น
พ่อแม่ว่า
ไอ้ผู้หญิงลาย
อย่าก่อ เอาใส่ถุงไว้อย่าก่อมันสิอันนี้
มันเออผู้แปลไว้เสียมัน
มันสิแตกมันสิขาดสิเอามันหนีจากยา FC หลายคนว่าอยู่พู้นให้ก็หลายหลายก็มันบ่กล้าพี่น้อง
ชื่อจริงเราบ่ได้ชื่อจริงนะ
เราบอกเลย
อีหยังฮะไอ้กูบ่จริงก็บ่จริงนำเลยบัดนี้
บ่ได้อยากรู้
กูบ่ได้อยากเสือกอ้วน
บ่ได้รู้ชื่อจริงมึง
กูบ่ได้อยากเสือกอ้วน
บักอ้วนมึงอยู่ซื่อๆมึงนั่น
อ่า
มึงสิหยังเรื่องของมึง
หลายคนก็ว่ามันหลายพู้นนะหลายแต่เขาบ่กล้าดอกพี่น้องเรา
ชื่อเนี่ยเอื้อยขี้กะลึน
แม่เขาก็บ่ทันฉลาดเนาะจะได้เข้าไปเฮิงไปเกณฑ์การ
บอกโลด อืม พวกขี้ม้าพวกติดยาก็หลายคนในบ้านเรานี่เรารู้เราเห็น
อ่า
ไปพู้นมันก็เป็นผู้เป็นคน
มันก็สิตั้งมุกตั้งใจ
แม่น
เออมันก็บ่เคยว่าสิไป
หาเงินหาคำ
อั่น
ก็เลยเถอะ
ดูดม้ามาราธอนอยู่พู้นนะ
บ่เลมันบ่เคยอยู่
บ่เคยได้ยิน
มันบ่เคยอยู่บ้านเฮาเนาะ
อืม
เห็นบ่บ่าวแทกเนาะ
ไปอยู่พู้นนินิสัยมันก็เปลี่ยนโลด
บ่าวแทกขนาดมันก็
มาแทกสาย
แทกอันนั้นอิหยังแต่ลูกอันนั้นลูกเจดำน่ะแพทเออแพทนั่นน่ะมันก็ยังตั้งใจหาเงินหาคำหาเงินได้คำ
มันบ่ได้มีแต่บักแพทแหมหลายบัก
อ่า
ไปอยู่พู้นนะ
เราเป็นผู้เป็นคนเบิด
มันบ่ได้กล้าเฮ็ดดอก นิสัยสันดานมันเปลี่ยนเลยจากเป็น
อ่า ตั้งมุกตั้งใจหาเก็บว่าสิดิและเสด็จเชิญ
จากอั่นอิหยังเกาะ มันก็เป็นคนละ
ความมีตกก็เอา
ติดยา
คน
เข้ามา
ตั้งอกตั้งใจเอาลูกเอาเมีย
อืม
มึงคือบ่เปลี่ยนซะอ้วน มึงไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานน่ะ
เอา อีแม่สอน
อ้าวเขาไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเราซื้อหยังเขามีแต่เล่น
บอกผัวเดี๋ยวจะพาไปมีเมียเด้อ
เออก็บอก ก็บอกแต่เก็บกลับนะ
เขาไปพุ่นเราบ่ได้เฮ็ดหยังเลย
แม่ในกรณีว่ามันเอาเมียเด้
เอากับแม่ก็เว้าอยู่เด้แม่ก็เว้านำกันกับเขามีผู้เป็นกากลุ่มกาหุแม่ก็พร้อม
เอาก็เอาเฮ้ย
เอาก็เอา
อืม
ของแม่ก็อยากให้เป็นครอบครัวเออ
ก็ถึงเวลาเนาะ
แม่ก็บ่สิว่าได้หามในป้านนะว่าน้ำผัวก็ว่า
อืมเราก็เว้ากันมาแล้ว
มีผู้ มีผู้เป็นครอบเป็นครัวกาว่าพาสร้างลูกผู้ขึ้นแล้วก็เอา
อืม
เอาสิอยู่พยังแก่โตซั่นน่ะเนาะเออ
ก็แม่นหั้นแหละแก่โต
ว่าสิมาร้ายเมียอีกซะละน้อ
บ่สิว่าหาย
สิบแปดสิบเก้า
บ่ให้ให้เว้าอีก เออ
อ่า
อ้าวอันนี้เว้าเรื่องจริงนะนี่
เออ
ว่าจริงแน่มันสิเว้านะเว้าน้ำผัวก็เว้าแต่ได้มาว่า
มีซ้อนก็ไปผูกแขนยืนยอมนำบ่
ก็บ่ได้ให้ได้เครียดก็กินแต่กินดองกับก็สิได้ไปผูกครอบผูกแขนคือกัน
เออ
แล้วซื้อสิออกไปพูดก่อนบ่นี่นะ
เออก็จะออกเอานี่ไปส่งนะหากบ่ได้ไปดอกมื้อนี้ยันเป็นมื้ออื่น
ไปส่งอยู่ไส
ส่งให้เขานะสิกูสิไปเฮ็ด
เขาบ่ไปถ่ายรูปนะ
มันต้องได้ไป
ไปนำกันทั้งผู้เกี่ยว เลยจะมันบ่ได้ไปดอกมื้อนี้นะ
ไปถามก่อน
ก็ไปเฮ็ดอยู่นี่แหละ ปกส.
ก่อน
ปากช่องนี่ ยังบักโน่ก็ได้ ยังบ่ขึ้นกับเมืองสองคอน
ของเมืองสำพรเนาะ
มันก็ไปถ่ายรูปอยู่หั้นแล้วก็ติดอยู่หั้นเลยจ้ำกา
อ่า
มีแต่จ่ายเงินให้เขาจักสิเบิดเท่าใดแค่นั้นแหละ
มึงรอดนี้
อ้าว พู้น
มันก็เมืองสงครมันก็เบิก
ไอ้หลังนี่ครับ
เฮาอย่างเมือง
บักล่างพู้น
เมืองชัยบุทอง
เมืองไชภูทองพู้น
แค่ลงไปนะ
คนละทางนะ
แต่บ้านน้ำมูขึ้นเมืองชัยบุทองนี่เลย
ให้ไม่ใช่อีกมีให้แล้ว
หายหายไต่จะมันมันนั่นแหละ
กินแต่นอน
เออ สิไปเฮ็ดบัตรประจำตัวใหม่อยู่พี่น้องสิบ่ได้
อืมให้ผิดนี้
แนวใดบัดนี้ฮะ
กระสูได้แม่
โดยบ่เป็นหยังพี่น้อง
แม่เอ้ยเรือแต่เฮาสามคนได้แม่
เนี่ยเอื้อยนี่เมืองทอง
แม่น
อยู่ในสวนแม่เอ้ย
คอน
เออก็เมืองสองคอนอ้วน
สามนี่ไปเบิดเนาะ
อืม
สามภายนี่ไปเบิดพี่น้องเอ้ยสามภายนี่สิได้อยู่นี่
อืม
แบ่งกันเลยเด้อพี่น้องเด้อ
แต่ก็
แม่
เป็นอัน
อีแม่ก็เตรียมรับแรงกระแทกเสียงด่า
อา
โดย
อาทิตย์
อีแม่ก็คูณสอง
เออกับเพิ่นเพิ่น
เออ ก็เป็นอาทิตย์
เพิ่นก็ยังขีดปลายผมไปจังเนาะ
เฮ็ดแบบด่วนบ่
แหละบุญบ้านโพนพู้นแหละ
ด่วน
ด่วนนี่เท่าใดบ่
อืมไปอย่าบุญบันโทน
เขายังจะอยู่อีกหลายวันครับ ป้าเขายังไม่ได้ไปไวขนาดนั้นหรอก
แม่ยังรายวันอยู่รอบัตรค่ะ
ค่ะ
กลับได้ไปเฮ็ดเถอะ
เอ่อที่แน่ๆนะประมาณเดือนหน้าเนี่ยนะครับ จะได้ไป ทุกคน
อืม
สิได้ไปประมาณเดือนหน้านี่แหละ
เผลอๆเขาสิได้ไปก่อนหนูอีกค่ะ
แน่
เออก็ได้ประกอบแล้วมันเฮ็ดได้บ่
จะไปก่อนนี้เอื่อยแน่นอน
<laughs> หนูยังไม่มีชื่อเลย
ที่ร้อยยังยังว่า
อ่าโถ
แต่ว่าจีโน่เห็นไปถามเบิ่งรายละเอียดก่อนมันสิผ่านบ่หรืออะไรทำไม เป็นจั่งใดก็จั่งว่ากันอีกทีหนึ่งกับ
ยันจะมันบ่ผ่านให้เลย
จีโน่
เฮ็ดพาสปอร์ตบ่
เออพาสปอร์ต
เฮ็ดพาสปอร์ตน่ะผ่านอยู่
จั่งสิได้คุยกับคุณป้าอีก
แต่ต้องแต่ต้องมี
แม่น รู้จักว่ามันผ่านจังคุยกับคุณป้าใหม่
จั่งคุย
บ่แต่ต้องมีใบอันนั้น
อืม อันนี้ยังบ่ได้ว่าคันว่านั่นเนาะยังบ่ทัน
ทางบ่ล่างนี่ชัวร์อยู่แล้วแต่
เออ
ฝรั่งอายุสิบแปดปีผ่านแล้ว
ว่าบักโน่นี่ยัง อันนี้
อันนี้มันต้องมีใบรับรองจาก
ขอบคุณพี่น้องทุกคนที่ติดตามพี่
ผู้ใหญ่จากแม่
เออไอ้หลังเราถึง
น้องขอบคุณ
จากพ่อ
เกษียณเด้
หลายๆไว้พ้อกันใหม่คลิป
19 20 เขาแล้ว
หน้า
ค่ะ
ตัวโน่นี่เป็น14เริ่มเข้า15
ต้องมีใบรับรองจากพ่อแม่ก่อนนี่นะ
เขาในซัมมโนนะเขา 15ก็อย่าแล้วเฮานะเขาเบิ่งในซัมมโนนะ
โอ้มันน่ากระจิบฮะ
สิบสี่
เขาเบิ่งในสมโน
เออเฮาอยากว่า20กันแล้วอายุเฮา20กันแล้วนะฮะ
ในสำมะโนมี
เขาก็เบิ่งในสมโน
เออเขาเบิ่งซัมมโนนะเอาจะไปเฮ็ด
ส่ำนั้น
มึงจะไปโลบ
เพี้ยนใหม่จะ
บ๊าย
ได้
แปลงเด้อมันผิดเด้อ
ไปหาเว้าแนวนั้นเด้อโน่เด้อ
อย่าไปเพจผิดแปลง
มันเสียเงินหลาย
ผิดมันแก้ใหม่ก็เบิดหลายอีก
ก็ว่าตัวเดิมนั่นแหละไปเฮ็ดอืม
ไปรีบร้อนปานนั้น ตามมีตามจริง สามารถเฮ็ดได้อยู่พาสปอร์ตนั่นแต่ว่าบัตรประจำตัวยังเฮ็ดบ่ได้
อีแม่ จากเจ้ซ้อนวรรณภาไลก็สิเป็นเจ้ซ้อนนอนไห้เด้อบาดนี้
โอ้ยอย่าชินอนหาย
โอ้ย ที่บอกเขาว่าให้แล้วเดินทางมุกทางไกลเขาจะว่าให้น้ำกัน
ข้าก่อยสิให้เดียวนี้เมียวะ
คาราม คารามเดินทาง
<laughs> อีแม่จื่อบ่อีแม่ให้บ่ใด
อีแม่ให้มองนี่อีแม่จือบ่คะ
แม่จื้อ
แม่น
โอ้ยหีเขี้ยว
อยู่
บ่เขาเจ้าว่าลีได้เขาเสียออกเดินทางบุกทางไกลน่ะบ่ให้
ของแม่นั่น
ว่า
ให้
ตอนเสียงออกเดินทางให้เจ้าผูกแขนให้ก่อนจะไป
หยอกเดินทางง่ายนะฮือฮือฮือสิบ่
อืมก็ผูกให้แหละเขาก็สิผูก ก็สิผูกให้คักแน่หั้นแหละ
นี่ก็ใช้อีแม่ผูกให้คือกันนั่นแหละ
สูตรให้ข้างในก็ไปสูตรใส่ผัวเด้อผูกนั่น
บ่แล้วผูก
ไปสูตรอีกให้มันไปห้องไปไห้อีพุ่นซะ
สูตรคือกัน บ่สูตรบ่
หีเขี้ยว
ไปบ่พอสามมื้อเพราะว่าคิดฮอดเมียเดะคิดฮอดเมียเดะ
อืม ไปพ่นไปสูตรใส่มันอีกซะ
ตายแหละ
ลอยน้ำคลองยาง
จงมาดิจงมา
อืม
รอหนุ่มคองมาเฮ็ดแนวใด
ก็บ่ว่าได้สิสูตรสิสอนก็สิคิดว่า
อย่าซื้อมาเว้า อันนี้ลูกบอกไว้ซื่อๆ
เดินทางหาแม่นเล่นไปให้ถือ
ลอยลอยข้ามมา
บ่แม่นสิไปปล่อยของใส่มันอีกว่าให้มันคิดฮอดเพิ่นบ่เดือนมันสิมากลับมาหั่นน่ะ
ก็วิตว่าหาเงินหาคำหาทอง
ไปยังบ่ทันได้หนาได้ล้างอยากมาเลยวะ
อืม
เออ
ย้อนคิดฮอดเมียบ่ได้แต่เมียแต่สูตรอยู่ จมเวทมนต์อยู่ใส่เวทมนต์ผัว
ไปพวกเสียเงิน
อิหยังของพวก
อ๋อ
สูเที่ยวยังก่อสูเดียวนี่บ่
เขาอะ
ทางมันจะโกนเลยเว้ย
ออกคือบ่อื่น คือบ่อื่นสิไปแล้วจังสิปลูกให้ปลูกให้อุดมสมบูรณ์ประตูหูหาย
ไปเจอปากช่องบ่
ไผก็มานะฮะนะบ่
อย่ารออยู่อย่างว่าเอ้ย
เออ จะรอนะ
ไผมานะฮะนะสัว
ไปนางเปนางสี
หา
อย่ามาใกล้กูเด้อ
เบิกเงินมา
ไปเนาะไปแล้ว
เออ ก็ดีใจนำน้องหรั่งสิได้ไปเฮ็ดงานและน้องจีโน่ก็เตรียมและพี่น้องสิแล่นพา
ยังบ่ทันเว้ายังบ่ได้ตกลงบ่ทันออก อ่า
ยังบ่ทันฮู้โน่นะยังบ่ทันฮู้รายละเอียด
สปอร์ตแล่นหนังสือเดินทาง
อ่า
เฮ็ดพาสปอร์ตสามารถเฮ็ดได้แต่ต้องมี อ่า มีใบรับรองจากผู้ใหญ่จากพ่อแม่
ไป ไปให้มันทางเขา
แต่บัตรประจำตัวยังเฮ็ดบ่ได้อายุยังบ่ถึงเกณฑ์
เฮ้ย เอาอีกก่อน
อายุสิบห้าปีขึ้นไปสามารถทำบัตรประจำตัวได้
เออ เฮ็ดด่วน
ไปไปเฮ็ด
อ่า
แต่พาสปอร์ตนี้
ไปสิไปมื้อนี้บ่
สามารถเฮ็ดได้ถ้าเซ็น
อืม ไปเฮ็ดหั้นแหล้วก็แล้วก็ไปเฮ็ดแหล้ว
ชื่อเจ้าของเป็นหรือว่าผู้ใหญ่เซ็นให้
หากบัตรประจำตัวเจ้าบ่ทันมีบ่คือสิบ่ทันมีนะ
อีพ่อสิเฮ็ดให้หยังวะ
เออ
เฮ็ดอยู่สวรรค์เลยบ่
อืมต้องไปเฮ็ดปัจจุบัน
เฮ็ดอยู่สวรรค์พู้นแหล้ว
อะ
อื้อ ในเมืองนี่ยังเฮ็ดบ่ได้
อืม
แต่เมืองหนูเฮ็ดได้แล้วได หนูยังสิไปเฮ็ด พาอีอ้วนไปเฮ็ด
บ่
ไปเฮ็ด ของหนูก็สิเบิดอายุแหละ ปีสองพันเท่าใดก็เบิด ปีหน้าก็เบิดแล้ว
แล้วเราก็ถามจีโน่ไปมีแต่ไปเอาใบสำมะโนครัวมา
สิเฮ็ดก็ต้อง
เงินเงินไปเฮ็ด
ไปติดรูปซะก่อน ถ่ายรูปติดซะก่อน โอ้
นี่นะรูปมันก็จะถ่ายติดไปถ่ายในโรงเรียนก็ได้รูปติดนิดหน่อย
ไปก็ไปไปกับเรา
ก็ไปถ่ายอยู่พู้นก็ติดอยู่พู้นเนาะอีแม่
อ่าภาษาก็ไปถ่าย
บัวเขามีได้หูติด
บ่
รูปหน่อยได้รูปติด
รูปมันต้องถ่ายใหม่
หูไปเลย
บ่เกินสามเดือน
ปึ้มของปห้า
รูปน่ะขั้นต่ำสามเดือนขึ้นไป
อิหยังน่ะ
น่ะมัน
ก็สามเดือน
น่ะมัน
กินได้ไหมเอาได้ไหม
มาแล้ว
มาเอาสิมาเลยสิให้
หนูน่ะยังบ่ทันรู้มื้อไปเด้อพี่น้องเด้อ
พาผัวย่างไปค่ะลูกแน่เอาใจ
ยังบ่มีชื่อต้องรอชื่อ
ผัว
ผัว
ก่อน
โอ๊ย
ไปแหมไปเอาน้ำให้ผัวกินค่ะ
ป้อนผัว
อืมให้แต่ผัวป้อนหลาย